เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีรับสู่ Mickshockteam Radio นะฮะ วันนี้เรามีเรื่องร้องเรียนมาจากคุณเคนเนเรสนะฮะหรือว่าคุณเลสนั่นเองฮะคุณจะมีการร้องเรียนอะไร เราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับผม ตอนนั้นก็ต้องยินยอม
เอ้ยเล่าไหนไหนเล่าใหม่กันดีกว่ามา
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี ไอ้อะไรวะเดี๋ยวนึงคนนี้ก่อน มีเด็กคนมีเด็กคนหนึ่งชื่อแตมอยู่ม หก เอ็นติดที่มหาลัยธรรมศาสตร์ เขาเลือกครุศาสตร์ <laughs> ที่จะเป็นครูแตม หลังจากนั้น ถึงวันเลือกชมรม เขาก็เดินออกมา หาชมรมต่างๆที่จะเลือกสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่ง วิ่งออกมาชนแตมแตมก็ล้มโอ้ย อะไรเนี่ย อ้าว
แล้ว
รุ่นพี่คนนั้นก็บอกอ้าว น้องเธอชื่ออะไรอ่ะ ผมชื่อแตมครับ
<laughs>
พี่ชื่อเลสนะ
น้อง
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจากนั้น
น้องน้องชื่ออะไรด้วยแตมครับอืม
เดินหลังเดินหลังจากนั้น ผมอ่ะ ไปรุ่นพี่บอกโอเคนะตามพี่มานะมีชมรมว่างอยู่ชมรมอื่นมันเต็มแล้วสแตมหลงเชื่อทันทีแตมบอกได้พี่ผมจะไปแน่นอนสักพักบอกไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวจะไปเลยจับมือลากไปเลยมานี่มานี่ สักพักก็ถึงชมรมปุ๊บก็บอกโอ้มีผู้หญิงด้วยโอ้มีสาวๆ
โอ้มีผู้หญิงด้วยพอแตมเดินเข้าไปขอเบอร์ไปปุ๊บ
แต่ ไม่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 ใช่ไม่ใช่
เธอเธอเธอขอเบอร์เลยดิสักพักเลสเดินมาตบหน้าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สักพัก บอกว่าก่อนที่จะเข้าชมรมนี้ได้นะอยากเข้าไหมแต่แต่พยักหน้าอยากเข้าต้องรับน้องนะต้องไปนอนกับหัวหน้ากลุ่มนะ
<laughs>
สักพักแต่แตมก็หัวหน้ากลุ่มที่ผู้หญิงมาครับหัวหน้าชมรมบอกใช่ครับใช่ เลดเวิร์กบอกอย่างนั้นสักพักนัดเนี้ยหอนี้นะ สักพักเดินไป ชมรมนี้มีการเตรียมอย่างดีคือการทับสีป้ายทับว่าเป็นหอพักหญิง <laughs> พี่พี่เว้น
อะไรนะ
นั้น เขาเตรียมกันมาโดยมีการทาสีป้ายทับว่าเป็นหอพักหญิง
หอหอพักหญิงเว้ยจริงๆเป็นหอพักชาย
สักพักเข้าไป สักพักเข้าสตีหอพักใจแต่ว่าเข้าไปเปิดห้องไป แต่แต่อืมห้องกว้างดีนะอืมสปริงเตียงสปริงดีไหมนะ สมมติก็นอนปั๊บฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็นี่เว้ย ก็มีเงาผู้หญิงคนนี้เข้ามาสแตม
กระแตมเคิมเว้ยกระแตมเคิม
ก็จะเตียงกูเลยสแตมบอกเฮ้ยสแตมบอกแตมบอกว่าเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้ว สักพักเข้ามาสวมกอดสวมกอด
เสร็จกูแน่ กอดกูแล้วเว้ยเสร็จกูแน่สักพักกระแตมรู้ตัวอีกทีใช่ไหมอืม
แต่ปุ๊บ สักพัก สแตมบอกว่าเอ๊ะอะไรมันทิ่มตรงตูดๆวะฮะ
อืม
เฮ้ย แต่ปุ๊บภาพที่สแตมเห็นนั้นเป็นภาพที่ผมจะไม่ลืมไปตลอดชีวิต นั่นก็คือ เลสใส่วิกหญิง จากนั้นเลสก็ใส่เลสก็ถอดหมวกออกมาเป็นผมเกรียนๆคล้ายๆทรงโมฮอคจากนั้นเตียงอยู่ดีเตียงก็ล็อกข้อมือผม แล้วก็สแตมเล่าอีกว่า เมื่อคืนนั้นเป็นคืนที่ผมทรมานมากร้องคางไม่เคยคางหลักอะไรขนาดนี้
มันเป็นคืนที่ทำให้ผมแบบ จำทุกอย่างได้แม่นยำ
แม้แต่รายละเอียด ไม่ต้องเบ่งเขย่งก็ไหลถุย สักพัก ตื่นเช้ามาผมนั่งกระซิกกระซิกร้องไห้ แล้วสุดท้าย ก็มีคนแต่งตัวอาบน้ำออกเข้ามาแล้วมาจับไหล่ผมนั่นก็คือคุณเลยบอกว่า แตม เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ไอ้มันไม่ได้ขยมไหล่เว้ยมันรูปตูดด้วยเว้ยแล้วก็ตบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่พอสแตมเดินออกมาจากนั้นเรียนผมเรียนเสร็จ ผมนั่งไม่ค่อยจะได้เลยผมต้องซื้อวัสลีนมาทาจากเซเว่นหน้ามหาลัยธรรมศาสตร์ ผมก็เดินออกมา ผมก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งตรงสเปคผมพอดีเลย เดินเข้าไปจะไปขอเบอร์จะไปคุยอะไรถามสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมาตบหน้าผมป๊ะ อะไรอะแตมตามเป็นของเขาคนเดียวนะอะอะไรอะ เฮ้ยนี่มันเล่นนี่หว่าสักพัก ผู้หญิงเขาก็รู้ว่าผู้ชายรุ่นพี่ผู้ชายคนนี้คือผู้ชายในตำนาน
เป็นผู้ชายที่อยู่ในคณะเกย์ธรรมศาสตร์และเป็นหัวหน้าด้วย
นั่นก็คือคุณเลส <laughs> แล้วหลังจากผู้หญิงก็บอกผู้หญิงก็บอกเจ้าโทบอกว่าคุณผู้ชายคนไหนที่โดนที่โดนเลสตบหน้าก็คือเสร็จคุณเลสหมดแล้ว <laughs> อีเวนต์ อีเวนต์ อีเวนต์เขาผู้
หืม
ผู้ชายคนไหนที่โดนเลสตบหน้าก็คือ ผู้ชายที่เสร็จเลสหมดแล้ว
<laughs>
และหลังจากนั้น ก็แต่มือคุกเข่าพร้อมกันร้องไห้กระซิบว่าอะไรเนี่ยทำไมต้องมาเจออย่างนี้ด้วยมันทำไมเราต้องมาเข้าชมรมบ้านด้วยเลยบอกสถานการณ์มันบังคับ
แต่ บอกไม่เป็นไร เลนบอกไม่เป็นไรสถานการณ์อ่ะมันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกนะตอนเนี้ยเธออะเป็นเกย์แล้ว
สถานการณ์ แล้วหลังแต่เธออ่ะคือผู้ชายที่สุดที่ผ่านมาทั้งหมดของฉันเลยนะ สแตมถามว่า แล้วรุ่นพี่เลสผ่านมากี่คนแล้วล่ะ
เลนบอก
infinity ไอ้น้อง
infinity เรื่อยๆอะน้อง
แต่เธอคือผู้ชายที่ดีสุดฉันนะ โหพี่สักพัก แต่ว่าสแตมคิด เราต้องไปหาถ้าเรามองผู้หญิงคนอื่นก็ต้องโดนนี้ตบได้จากว่าเป็นเกย์ แต่
<laughs>
เลสก็บอกว่า พี่สัญญาว่าพี่จะดูแลน้องตลอดไป
แล้วก็ เลสก็รูปล้ำไว้ที่ไข่พี่สัญญานะพี่สัญญา
เป็นแฟนเป็น มาเป็นมาเป็นมาเป็น make friend กันเถอะ กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ฮะอะไรนะ
สักพักสัก
มันมันเอาเป็นอะไรนะ
มาเป็น
boyfriend
เออมาเป็น boyfriend กันเถอะแต่ว่าสแตมก็คิดว่าเอาแล้วไงถ้าเราไม่ยอม เราก็คงจะต้องหาว่าผู้หญิงว่าเป็นเกย์แน่นอนอ่ะเป็นก็เป็นเดี๋ยวแอบไปมีผู้แอบไปดูผู้หญิงคนอื่นก็ได้สุดท้ายก็เป็นเนื่องจากนั้นก็มีเสียงเป่าประกาศมาลั่นธรรมศาสตร์ว่าสแตมกับเลส ได้เป็นแฟนกันแล้วนะครับลั่นโรงเรียน ลั่นมหาลัย
วันนั้นไอเลสแม่งกำลังแบบแดกโจ๊กอยู่อะโจ๊กไข่เค็มอ่ะเนี่ยแม่งเออพอมีประกาศขึ้นมาไว้แม่งนั่งกินข้าวอยู่หน้าไอเลสอ่ะปูด เสียงพูดนี่คือแบบออกจากปากนะไม่ได้ออกจากตูด
พอจะปะ ไม่จากนั้น เรื่องดีสแตมบอก เลสเราเลิกกันเถอะเราเป็นไปไม่ได้แล้วสักพัก ก็มีก็มีผู้หญิงผู้ชายมาบอกว่าทำไมต้องทำร้ายจิตใจรุ่นพี่คนนั้นด้วยอะ นะครับเลสก็ได้ feel กระแดะร้องไห้ทำไมแต้มมาคำกับเขาอย่างเงี้ย สุดท้ายเว้ย แต้มก็บอกโหรุ่นพี่ไม่เป็นไรหรอก มามามาแต่นั้นก็ควรสมัยบึ้มบี้ แล้วพอ จบตอนแค่นี้พอเดี๋ยวจะมีตอนอย่างอื่นอีกนะแจ๊ขอเวลาคิดสักพัก
โคตรเกรียนเลยว่ะนาวเว้ย ไอโจนั่งฟังอยู่ป่ะเนี่ย
ปิดไมค์อยู่พี่พอ
ฟังโย
นั่นไงกูว่าแล้ว
โคตรโหดเลย
โจอยากเป็นแบบไอเลสไหมล่ะเป็นเกย์
แต่งโคตรเร็วเลยว่ะ
ฮะ
คิดสดปะเนี่ย
ผมคิดได้แกเนี่ย
สดดิ
ยังเร็วอ่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วพี่ตอนต่อไปอะไรดี
เดี๋ยวค่อยมาแต่งต่อ
พี่
วัดไว้เข้าคณะเอ้ยคณะเกย์ธรรมศาสตร์
ปิดปิด ปิดปิด recording เออรุ่นน้องคนใหม่จากผ่านไปปีหนึ่งมีรุ่นน้องใหม่ชื่อโจเว้ยขอไปอีอี
เฮ้ยไม่เอาเลย
ใช่ไม่ใช่รุ่นน้องคนใหม่อ่ะมันชื่อนี้มันชื่อลอบเว้ย
ทั้งล้อทั้งโจอะไรแหละแฮ่แฮ่แฮ่ขอเวลาคิดสักแป๊บหนึ่ง
ไม่ครับ ไอ้โจ้มันอยู่ไปว่ามันทำไมไอ้แมนสิ
เออ เออรู้แล้วเดี๋ยวผ่านไปผ่านมารุ่นลูกเว้ยสแตมมีลูกหญิงสักพัก ก็เอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิด เดี๋ยวเอาชุดชุดชุด ชุดซีรีส์น้องแตมก่อนสักพักก็ค่อยซีรีส์น้องโจ ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนพี่
เออปิดก่อนปิด
เย่
พี่พี่เลื่อนอ่านเลื่อนอ่าน
ก่อน แลกก่อนแลกแลกแลกเดี๋ยวค่อยไปต่อ